ได้รางวัลด้วยเว้ย
ใครวะ กูว่าไอ้ออสเปล่าวะ
เออไอออสอ่ะ
เฮ้ยแล้วรางวัลอะไรอะ
รางวัลยอดแย่เว้ย
รางวัลอะไรนะ
ยอดแย่
อ้าวเฮีย ไม่มีใครเลย ที่ไหนวะเนี่ยไอ้เฮียเอ้ย โอ้โหเนี่ย เออฮัลโหลพีทเหรอ เฮ้ยกูอยู่ลำปางแล้วนะเว้ย เฮ้ย แล้วแล้วลำปางมันมันมันมีรถแดงด้วยวะรถม้าอ้าวแล้วนี่รถแดงที่ไหนวะ เชียงใหม่เหรอเฮ้ยแล้วกูมาได้ไงวะเนี่ยอ้าวเชี่ยเชียงใหม่ เฮ้ยฮัลโหลฮัลโหล ไอพีท สงสัยตังค์จะหมดว่ะ ไม่เป็นไรเติมตังค์ก็ได้วะ เฮ้ย กระเป๋าตังค์หาย โอ้ยสวยเลยกู ทำไงวะเนี่ย เย้ย
เอากินเลยเต็มที่
ครับ
อ่า
โอ้
ไข่เจียว
งั้น ผมไม่เกรงใจแล้วครับพี่
เออเอาเลยเอาเลยตามสบายแล้วเฮาชื่อหยัง
ชื่อชื่อชื่อออสครับพี่
อ่ะออสกะ
ครับ
อ๋อไอ้ชื่อไหม
ครับผม
เออ
ไมไมเคิลหรือเปล่าพี่
เออปัจจัยไม้หน้าสามนะ
อ๋อครับ
ชื่อว่าไม้หน้าสามไม้ไม้
ครับ
อืมเป็นสำเนียงคนเมือง
ครับ <laughs>
อ่า แล้วแล้วเฮามาจากไหนอ่ะ
มามาจากกรุงเทพครับ
อ๋อกรุงเทพ
ครับผม
ไอ้เคยอยู่กรุงเทพหลายปีนะ
ครับ
เออตอนนั้นไอ้ไปขับแท็กซี่ อืม โอ้แต่ว่ามันหลายอย่างว่ะชีวิตกรุงเทพเรื่องการเมืองการเมืองไอ้มาชอบมูเสื้อเขียวเสื้อแดง
ครับผม
เออมันก็เลยพลิกมามาค้าขายในเชียงใหม่นี่นะเออ เต็มที่เลยเต็มที่เลยเต็มที่เลยอืมอันนี้ก็เนี่ยนี่ไข่เจียวมีโอ้ใส่ผักดีต่อสุขภาพนี่น้ำปลา
ครับ ครับ
นี่ปลาทูนี่ปลาทีนี่ปลาโฟนี่ปลาไฟนี่ปลาเซเว่นอืม
งั้นนั้นผมกินเลย
เออเออจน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 ก่อนจนก่อน หมดแก้ว อืม อ่า อยู่ห้องนี้ไปก่อนแล้วกันเด้อ อาจจะคับแคบไปหน่อย ตามสะดวกสบาย
โอ้โหห้องกว้างจังเลยครับพี่
โอ้ ห้องไทยโสดเนี่ย กระเป๋าวางตามสบายเลยนะขาดเหลือก็บอกพี่นะ เออพี่อยู่ตางบนนะ
ครับผมขอบคุณมากครับพี่
เออ อ่าอ่าอ่า ไปฮอดยังก่อน อ่ะได้ห้อง
ขอบคุณครับพี่
นี่ก่อน
ก็เหนื่อย ไม่เคยทำอะไรอย่างนี้เลย อยู่กรุงเทพก็ ใช้ชีวิตไปวัน
คิงไปกึดอย่างนักวะ ทำในสิ่งที่หูทำในสิ่งที่ถนัด มันคงไม่ยากหรอกก้า ลองถามใจตัวเก่าดู ไปไปนอนได้ละมันจะดึกละเดี๋ยวไอ้ไปนอนก่อนเนอะ
แล้วเดี๋ยวผมตามไปพี่ เฮ้ย คิดออกแล้วว้าว
ออสเป็นยัง
ว้าวพี่ผมคิดออกแล้วขอบคุณพี่มากเลย
ขอบคุณนะยัง
ขอบคุณครับพี่
โอ้ ยินดีด้วย
โอ้โห รถกู ใช่ไหมเนี่ยโอ้โหหล่อเลย เอาเหี้ย ยางรั่ว โอ้ยหางานตั้งแต่เช้าเลย
หายแล้วโอ้ยเหี้ยจะไปได้ตัวเนี้ย
โลกกลมๆมันวุ่นวาย อาจมองความงามไม่ง่ายได้ แต่ในวันนี้ไม่เหมือนเดิม เมื่อเธอเข้ามาในวิวไฟเดอร์โดนใจอย่างแรง ก็เธอไม่เหมือนใคร โดนใจกว่าใคร ก็คงยอมแพ้พ่าย
ไอพีทเหรอ ฮัลโหล ไอพีทเหรอ เฮ้ยกูอยู่เชียงใหม่ มึงอะอยู่ไหนกูไม่ไม่มีตังค์เลยสักบาทเนี่ยกูจะกลับบ้าน มึงรีบเลย กูอยากกลับบ้านมากเนี่ยแล้วกูไม่มีเงินจ่ายค่ากาแฟด้วยมึงจะยังไงเนี่ย ฮัลโหล พีทเหรอ
เออ ว่าไง
เออ เฮ้ย มึงอยู่ลำปางใช่ป่าวะ
อยู่นี่แหละกูจะไปไหนได้วะ
เออ กูว่ากูจะไปลำปางว่ะ แล้วมัน มันต้องไปยังไงวะ
ก็มารถไฟเลยรถไฟ
รถไฟเหรอ
เออ
อืม โอเค งั้นเจอกันเพื่อน
Canon, delighting you always.